สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 3 ธันวาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก็เราคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไปดูวันที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ เข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 2 ใจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 7 เด่นรอบบ่ายใจให้ 5 และ 0 รอบเช้าบนมา 985 ล่าง 95 นะคะ มาเข้าเด่น 5 ของรอบบ่ายหมดเลยนะคะอย่างรอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายใจให้ 5 และ 0 บนมา 735 ล่าง 43 เข้าเด่น 5 อีกแล้วนะคะพี่น้องเข้าคู่ 53 นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะมาต่อวันที่ 3 ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ เด่นรอบเช้านะคะของวันที่ 3 อยู่ที่ 6 และ 0 จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 6 4 6 6 6 7 6 9 6 8 6 5 นะคะ 0 ค่ะพี่น้องค่ะ 04 06 09 08 05 02 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 6 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 46 40 47 42 45 43 ค่ะ 6 นะคะพี่น้องค่ะ 66 60 67 63 65 64 62 นะคะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 6046 วันนี้ 6 เบิ้ลนะคะ จะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะ 64 66 นะคะ 0 ก็ 04 06 นะคะ วันนี้ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะ 02 4 ด้านล่างนะคะ 46 42 6ก็60 66 60แล้วก็67นะคะพี่น้องชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ